อุ๊ยยังไง ลูกชายผู้กำกับดัง ลงภาพนี้คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ถามสนั่น จับไม้จับมือเปิดตัวอีกคู่แล้ว เป็นภาพที่ทำหลายๆคนฮือฮาอย่างมาก กอล์ฟ กัญจน์ ภักดีวิจิตร มือปิ้งไก่ในตำนาน ลูกชาย ฉลอง ภักดีวิจิตร ผู้กำกับชื่อดัง ได้โพสต์ภาพ จับมือคู่หนุ่มคนหนึ่งลงอินสตาแกรม พร้อมทั้งระบุแคปชั่นสุดหวาน ว่า เพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ หลังจากนั้นนางเอกดังอย่างน้ำตาล พิจักขณาได้เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะยังไง ต้องนัดกันแล้ว ยุ้ยจีรนันท์เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอด้านหน้าค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับว่า อุ๊ย อนุวัฒน์จัดให้ ที่เข้ามาถามว่าอย่างไง เจ้าตัวก็ตอบว่า อย่างนั้น รวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และอีโมจิค้อนหัวใจมากมายอีกด้วย